คลิปนี้ดูจบมีส่วนลดให้ หกหมื่น บาท เดี๋ยวพาไปชมนะครับ จะเป็นรุ่นอะไรนะครับ ตามมาฮะ พี่นัทครับผม คันนี้รุ่นอะไรครับผม
คันนี้ครับเป็น Isuzu นะครับ D-Max เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้เป็นปี สิบสอง นะครับผมแต่แปลงหน้านะครับ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม
อ๋อ
แก้มแท้นะครับ ไฟหน้าแท้พร้อม daylight แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าแท้นะครับ โลโก้แดงแล้วก็เป็นสปอตไลท์นะครับ แท้ทั้งระบบนะครับผมชุดหน้าปีสิบเจ็ด
ครบคัน
ครบๆเลย
ใช่ฮะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างๆกัน อันนี้เป็นล้อนะครับ ที อี สามสิบเจ็ด ขอบ สิบแปด เอส ยู วี นะครับผมยางใหม่ล้อใหม่นะครับ อันนี้เป็นตัวสูงนะครับผมมีบันไดข้างนะครับผมอ่าศัพท์วัยรุ่นเรียกว่าอะไรนะยีราฟแคะยีราฟแคะอันนี้เป็นไฮแลนเดอร์นะครับ ตัวสูงทำเตี้ยนะครับผมแม็กไลเนอร์นะครับผมปกติจะมีขอบนะฮะลูกค้าก็ตัดขอบนะครับเพื่อความสวยของกระบะนะครับผม
ใช่ให้มันดูกระชับขึ้นนะ
มันจะ คือมันมีเหตุผลคือมันไม่ให้กัดไม่ให้กัดกระบะนะฮะ
นี่ครับ คนรักษารถดูไว้เลยฮะ
ใช่คนรักษารถนะครับผมเขาจะรู้ว่าเขาต้องเลาะออกไม่งั้นมันแม็กไลเนอร์มันจะมาขบกระบะแล้วจะเป็นรอยนะครับ
ใช่ครับ แสดงให้เห็นเลยว่าคนเก่านี่ก็รักรถพอสมควรเลยนะครับ
รักรถมากครับผม ตอนมาขายแทบร้องไห้ นี่
เสียดายครับ เป็นใครใครก็เสียดาย
ท้ายเดิมนะครับผมไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่า
เอาละครับผม เดี๋ยวพาไปชมข้างในนะครับ นี่ครับพวงมาลัยนะครับผม multifunction นะครับ หน้าจอเป็น touch screen แล้วขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มีกล้องถอยในตัว คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ ก็คือเน้นสบายครับ แรงก็ได้ ซิ่งก็ได้ สบายก็ดี กระจกนะครับ พับไฟฟ้าได้นะครับ พับเก็บไฟฟ้าได้เลย แล้วก็มีตรงนี้ด้วยฮะ วัด boost ออโตมิเตอร์นะครับ แต่งมาเรียบร้อย แต่คันนี้มันมีของลับทีเด็ดอีกทีนึง เดี๋ยวให้คุณนัทนะครับ เปิดของลับหน่อยครับนี่ครับ
อันนี้นะครับผมเป็นกล่องนะครับ standalone นะครับของ Pro Speed นะครับผมตรงรุ่น Isuzu นะครับปรับได้สองระดับนะครับผมเบอร์หนึ่งก็จะแรงน้อยหน่อยนะครับเบอร์สองนั่นคือควันท่วมเลยนะครับแล้วกล่องตัวนี้คือสามารถปิดได้ครับเป็นรถ standard ได้ด้วยนะครับ
ท่วมๆเลยครับ
ใช่ลูกค้าใส่มานะครับผม
ใช่ กระจังหน้าก็แต่งทำมาแปลงมาแล้ว
ใช่ ชุดแปลงก็เป็นหลายหมื่นแล้ว
ใช่ ของแท้ทั้งนั้นเลยครับ พามาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆ น็อตเดิมๆ คานเดิม เพจเดิม
เรียกกันสั้นง่ายๆว่าน็อตไม่ขยับนะครับผมจุดสำคัญนะคานหน้าฝาโปรงแก้มไม่ขยับนะครับ
ใช่ครับ คือคนดูรถเป็นเนี่ย ยังไงก็ดูออกแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับ
รถไม่มีอุบัติเหตุง่ายๆเลยนะครับ
ใช่ ห้องเครื่องสวยมากนะครับ
คันนี้นะครับผมราคานะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับผม
คันนี้ลดให้เลย หกหมื่น บาทนะครับ
หกหมื่น เหลือ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับผมผ่อนแปดพันสองร้อย
อ๋อโห
บาทนะครับ
ใช่ครับ โห ผ่อนหกปีนะครับ ส่วนลด หกหมื่น คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ
มีคันเดียวนะครับผมช้าหมดเลยนะครับมีคันเดียวนะ
ใช่ครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
ใช่
ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่นัทฝากเบอร์ไว้หน่อยฮะ
อ่าของผมนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด แปด เก้า หนึ่ง สอง สี่ ห้า แปด เจ็ด นะครับ
ครับผมนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ
โทรติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม
ใช่ครับ
สนใจก็ โทรมาได้เลยครับ
ยกหูมาเลย
ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม
นะฮะ
คลิปหน้ามีรถคันไหนเด็ดๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ
เดี๋ยวหาสวยๆ กริบๆเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ใช่ ครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ